สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าศาลตามรัฐธรรมนูญ3ฉบับแรก ท่านผู้ชมครับ ศาสตราจารย์ดร.อมรรักษาสัตย์ราชบัณฑิต อดีตสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญปี 2540 ได้เขียนไว้ในหนังสือผู้กำเนิดรัฐธรรมนูญไทยปรีดีพนมยงค์ โดยมีสาระสำคัญตอนหนึ่งว่า ดร.ปรีดีพนมยงค์มีบทบาทสำคัญอย่างสูง ในการร่างรัฐธรรมนูญ3ฉบับแรกของประเทศไทยได้แก่พระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราวพุทธศักราช 2475 รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยามพุทธศักราช 2475 และรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2489 รัฐธรรมนูญทั้ง3ฉบับนี้เกิดขึ้นในสมัยที่ดร.ปรีดีพนมยงค์มีบทบาทสำคัญในคณะราษฎรเมื่อปี 2475 และเป็นนายกรัฐมนตรีในขณะที่ร่างฉบับที่ 3 ท่านผู้ชมครับ ในบทความของดร.อมรรักษาสัตย์ที่กล่าววิเคราะห์ถึงรัฐธรรมนูญ3ฉบับ ที่ดร.ปรีดีพนมยงค์ได้มีบทบาทอย่างสำคัญในการร่างนั้น ดร.อมรได้วิเคราะห์โดยสรุปไว้เป็น9หัวข้อด้วยกันดังนี้ 1. ชื่อรัฐธรรมนูญกับวิวัฒนาการทางการเมืองของไทย 2. พระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ 3. อำนาจอธิปไตยเป็นของใครหรือมาจากไหน 4. พระราชฐานะของพระมหากษัตริย์และพระราชวงศ์ 5. อำนาจนิติบัญญัติอยู่ที่สภาเดียว หรือ2สภา 6. คณะกรรมการราษฎรเป็นองค์กรพิเศษ 7. ความเป็นอิสระของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและความสัมพันธ์กับพรรค 8. ศาลและอำนาจตุลาการ และ 9. การตีความรัฐธรรมนูญ ท่านผู้ชมครับ ในที่นี้ผมจะหยิบยกเอามาเสนอต่อท่านผู้ชมเฉพาะข้อที่ 8 ที่ดร.อมรรักษาสัตย์ท่านได้เขียนเอาไว้ คือเรื่องศาลและอำนาจตุลาการเท่านั้น ศาสตราจารย์ดร.อมรรักษาสัตย์ท่านเขียนไว้อย่างนี้ครับว่า ในขั้นต้นธรรมนูญฉบับแรกใช้คำว่าศาลอย่างเดียว โดยบัญญัติไว้ในมาตรา 39 เพื่อเป็นหลักการสำคัญไว้ว่าการระงับข้อพิพาทให้เป็นไปตามกฎหมายที่ใช้อยู่ในเวลานี้ ส่วนฉบับที่2เริ่มใช้คำว่าพระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจตุลาการทางศาลที่ได้ตั้งขึ้นตามกฎหมาย และมีรายละเอียดเพิ่มเป็น3มาตรา โดยในมาตรา 58 บัญญัติว่าการพิจารณาพิพากษาอรรถคดีท่านว่าเป็นอำนาจของศาลโดยเฉพาะ ซึ่งจะต้องดำเนินการตามกฎหมายและในนามพระมหากษัตริย์ ส่วนฉบับที่3มีการใช้คำว่าอำนาจตุลาการมากขึ้น และมีบทบัญญัติเพิ่มขึ้นเป็น5มาตรา ส่วนมาตราหลักคือมาตรา 50 มีข้อความคล้ายมาตรา 58 ของฉบับที่2นอกจากใช้คำว่าในพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์และวางระบบบริหารงานบุคคลของศาลขึ้น ความจริงการใช้คำว่าในพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์นี้ มิได้หมายความว่าจะให้สถาบันศาลหรือตัวบุคคลมีความสูงส่งเหนือสถาบันราชการหรือราชการฝ่ายอื่น แต่หมายถึงว่าตุลาการจะต้องพิจารณาวินิจฉัยอรรถคดีไปตามกฎหมาย ซึ่งได้ทรงลงพระปรมาภิไธยไว้แล้ว หรือกล่าวอีกในหนึ่งว่าเพื่อให้กฎหมาย ที่ทรงลงพระปรมาภิไธยแล้วมีการนำไปใช้จริง ต่างกับราชการฝ่ายนิติบัญญัติและราชการฝ่ายบริหารที่เป็นฝ่ายเตรียมกฎหมายไปกราบบังคมทูลให้ทรงลงพระปรมาภิไธย ดังนั้นงานในฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหารบางส่วนจึงทำไปก่อนที่จะมีพระปรมาภิไธย ข้าราชการฝ่ายอื่นก็เป็นข้าราชการของประเทศ อยู่ภายใต้พระประมุของค์เดียวกัน ที่ถูกควรจะใช้คำว่ารัฐบาลของพระเจ้าอยู่หัว ฝ่ายค้านผู้จงรักภักดีต่อพระเจ้าอยู่หัว ข้าราชการของพระเจ้าอยู่หัวให้มากขึ้น ในระบอบประชาธิปไตยทุกประเทศ ไม่เคยมีหลักการว่าอำนาจตุลาการสูงส่งหรือสำคัญกว่าอำนาจนิติบัญญัติหรืออำนาจบริหาร ที่จริงองค์อำนาจสูงสุดคือประชาชน ท่านผู้ชมครับ ข้อความทั้งหมดที่ศาสตราจารย์ดร.อมรรักษาสัตย์ได้วิเคราะห์ไว้ถึงบทบาทของศาลในศาลรัฐธรรมนูญ3ฉบับแรกของไทย ซึ่งดร.ปรีดีพนมยงค์มีบทบาทสำคัญในการร่างนั้น สะท้อนให้เห็นว่ารัฐธรรมนูญ3ฉบับแรกของไทย มิได้ยกย่องอำนาจตุลาการว่าสูงส่งหรือสำคัญกว่าอำนาจนิติบัญญัติหรืออำนาจบริหาร เพราะอันที่จริงองค์อำนาจสูงสุดคือประชาชนต่างหาก และการที่รัฐธรรมนูญบัญญัติว่าตุลาการพิจารณาพิพากษาอรรถคดีในพระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์ก็ไม่ได้หมายความว่าตุลาการทำหน้าที่เสมือนหนึ่งเป็นพระมหากษัตริย์เสียเองเหมือนอย่างเช่นที่พยายามจะบอกแก่สังคมและชาวโลกว่าผู้พิพากษาตุลาการเป็นชนชั้นเดียวกับพระมหากษัตริย์เพราะฉะนั้นจึงอยู่ในฐานะที่ผู้ใดจะล่วงละเมิดมิได้ ท่านผู้ชมครับ ได้อ่านข้อเขียนของศาสตราจารย์ดร.อมรรักษาสัตย์เกี่ยวกับบทบาทของศาลแล้ว ทำให้นึกถึงรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 ซึ่งใช้คำว่าตุลาการพิวัตรเป็นเครื่องบ่งบอกถึงความสูงส่งของฝ่ายตุลาการที่มีอำนาจล้นฟ้าอุปโลกยกตัวเองเรียกว่าตุลาการพิวัตรอันโออาใหญ่โตราวกับเป็นเทวดาก็ไม่ปาน ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าศาลในรัฐธรรมนูญ3ฉบับแรก ก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ